มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวนะครับ การโปรแกรมดอกหายหมดของ Honda pcx หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหกสิบ cc นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่ากุญแจหายหมดไม่มีนะครับ รหัสนะครับ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ เพียงโทรหาช่างกุญแจเอชินนะครับ บริการทั้งในและนอกสถานที่นะครับ ตอนนี้วิ่งมาถึงนอกสถานที่นะครับ ได้โปรแกรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก่อนที่จะส่งมอบเราจะทดสอบนะครับ ให้ลูกค้าทุกครั้งนะครับ ตัวนี้นะครับย้ำรีโมทหายหมดและไม่มีโค้ดนะครับ ตอนนี้เราโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยเราจะทดสอบนะครับถือกุญแจอยู่ในมือนะครับ ระยะที่เซ็นเซอร์หาเจอนะครับเข้ามานะครับ กดตัวนี้เป็นสีเขียวนะครับ เป็นสีเขียวปุ๊บนะครับ กดนะครับ เรียกรถได้เลยนะครับ นี่นะครับมาแล้วนะครับกำเบรกนะครับสตาร์ทได้เลยเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบนะครับในการโปรแกรมดอกใหม่ของ Honda pcx หนึ่งร้อยหกสิบ cc นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจไม่ว่าจะหายจะลืมจะเพิ่มสามารถติดต่อเรามาได้ที่ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า หก สี่ นะครับ ตามเบอร์นี้นะครับข้างหลังหรือในรถก็ได้ครับ มี mobile support ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ช่างกุญแจเอชินนะครับ ย้ำนะครับอ่ะอย่าเพิ่งวางนะครับ นี่แท้ศูนย์นะครับอ่ะส่งมอบก่อนอย่าเพิ่งวางครับอ่าเดี๋ยวให้ลูกค้าทดสอบเองเลยนะครับ ว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ นี่เลยรูปหล่อนะครับ ถอดเสื้อใส่เลย สุดยอดมากนะครับ โอเคนะครับ สุดยอดมาก ขอบคุณครับ สตาร์ทติดเป็นที่เรียบร้อย